ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดีเสาร์มื้อวันที่ 14 เดือนสิงหาปี 2023 พี่น้อง ซึ่งตรงกับมื้อวันจันทร์เนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ยังเป็นวันหยุดทางราชการของไทยอยู่เนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าพักชดเชยวันแม่นั่นเองเนาะ เนื่องในวันแม่นี่ทิพย์ก็ขอให้แม่ๆทุกคนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง ในตอนนี้เนาะทิพย์ก็สิมาสรุปเนาะสำหรับเคส Nong Mo เนาะที่ว่าหลายคนก็อาจจะสับสนกับข้อมูลที่ได้มาเนาะ ซึ่งทิพย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นพร้อมพี่น้อง หลายคนก็ฮู้ดีเนาะ หลายคนก็พยายามประสานงานหลายฝ่ายเพื่อให้ทุกคนช่วยกันเนาะสำหรับเคส Nong Mo เนาะ หนึ่งในนั้นก็มีทิพย์ที่ว่า FC ได้ประสานงานมาหลายเนาะ แล้วก็ทิพย์ก็เลยได้มีความเกี่ยวข้องในเรื่องที่ผ่านมาเนาะพี่น้องในการที่ว่าแนะนำน้องมาโรงพยาบาลในครั้งก่อนเนาะ ซึ่งทิพย์ก็ขอเล่าย่อๆอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเพื่อคนที่เพิ่นบ่ได้ติดตามต่อเนื่องหรือว่าอาจจะเข้ามาใหม่เนาะ สำหรับเรื่อง Nong Mo นี้ก็แรกๆก็คือสิแม่นทางทีมงานเบาเตียงเนาะที่ว่าเพิ่นได้ไปถ่ายน้องเนาะแล้วก็ได้มีการหางบประมาณเพื่อช่วยน้องในการผ่าตัดเนาะ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่นได้มาก็คือโรงหมอศรีนครินทร์ในตอนนั้น แล้วก็เพิ่นลงทะเบียนเนาะบ่สำเร็จสำหรับ Nong Mo เนาะข้ามบางขั้นตอนที่สำคัญก็คือการลงทะเบียนเพื่อได้รับเอกสารรับรองเป็นใบนัดในการผ่าตัดนั่นเองพี่น้อง ในครั้งก่อนน่ะน้องได้กลับไปเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็เลยแนะนำว่าน้องต้องได้แบบว่ามาลงทะเบียนใหม่เนาะเพื่อให้มันถูกต้อง แล้วก็ได้นัดกับน้องเนาะวันที่ 15 ก็คือมื้ออื่นนี่พี่น้องตามแผนเดิมเนาะว่าจะเข้ามาลงทะเบียนเนาะ แล้วก็พอดีมีทั้งสองเบาเตียงเนาะก่อนหน้านี้ที่พี่น้องก็คือสิได้เบิ่งคลิปไปแล้วว่าเพิ่นได้ติดต่อประสานงานกับ FC เนาะที่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นเคยทำงานอยู่ในโรงหมอแล้วก็แฟนเพิ่นก็เป็นหัวหน้าแผนกอยู่ในโรงหมอในตอนนี้เนาะที่ว่าเพิ่นก็พยายามที่จะช่วยเคส Nong Mo คือกันเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่า Nong Mo ได้มื้อผ่าตัดก็คือวันที่ 29 เดือนธันวาปี 2023 ที่จะมาถึงนี้หรือว่าอีก 4 เดือนข้างหน้านี้เนาะ แล้วก็ในคลิปนั้นทิพย์ก็ได้เบิ่งแต่ต้นจนจบพู้นแหละเนาะในการที่น้องจะได้รับการรักษามีขั้นตอนอีหยังจั่งใดแหน่เนาะ แล้วที่นี่ก็คิดว่าน้องก็สิบ่ได้มาโรงหมอแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อวานนี้หลังจากที่ทิพย์ลงคลิปนั้นไปเนาะตอนเที่ยง 1:58 เนาะน้องก็ได้ติดต่อมาหาทิพย์เนาะได้ส่งข้อมูล ที่ว่ามีคนแนะนำเพิ่นให้มาโรงหมอนั่นเองพี่น้อง แล้วที่นี่น้องก็มาปรึกษาทิพย์ว่า
นั่นแหละ เฮาเลย โอ้ย สับสนทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้นะ คิดหยังบ่ออกเลย สับสนแรง
สิเอาจั่งใดดีมาโรงหมอบ่หรือว่าจั่งใดหั้นเนาะคือ Nong Mo นี่เพิ่นก็สิเห็นว่าทิพย์เคยพาน้องมิกกี้มาโรงหมอในตอนนั้นน่ะเด้พี่น้องเพราะว่าน้องเคยเว้าให้ฟังผ่านมาว่าเคยติดตามอยู่คลิปน้องมิกกี้ที่ว่าเอื้อยทิพย์เคยพามาโรงหมอหั้นเนาะเพิ่นก็เลยส่งมาถามทิพย์ว่าเพิ่นควรจะเฮ็ดจั่งใดดีเนาะเพราะว่าเพิ่นรับข้อมูลจากหลายบ่อนหลายคนเด้พี่น้องมีหลายคนที่ติดต่อหา Nong Mo เนาะก็เฮ็ดให้น้องเกิดความสับสนว่าเอ๊ะควรจะเฮ็ดอิหยังจั่งใดดีทางนี้ก็คือๆทางนั้นก็คือๆจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าคือที่ทิพย์เคยเว้าตลอดเลยเนาะว่าคือเคส Nong Mo นี่บ่คือเคสน้องมิกกี้เนาะคือเคสน้องมิกกี้นี่ทิพย์สามารถตัดสินใจเองได้เลยพี่น้องแต่ว่าคือเคส Nong Mo นี่ทิพย์เป็นทีม support ซื่อๆบ่สามารถที่จะตัดสินใจได้เนาะทุกอย่างก็ต้องปรึกษาทางเบาเตียงพุ่นพี่น้องซึ่งทิพย์ก็ได้แนะนำน้องไปแล้วว่าให้ปรึกษาทางเบาเตียงเนาะเพราะว่าทิพย์บ่มีอำนาจตัดสินใจสิ่งที่ทิพย์สามารถช่วยได้ก็ถ้าแบบตัวใดที่แบบว่า ทิพย์สามารถช่วยได้ก็ยินดีที่จะช่วยเนาะแต่ว่าคือในเคสนี้หั้นนะถ้าแม่นคนตัดสินใจแท้ๆก็คือต้องแม่นบ่เตียงเนาะให้น้องปรึกษากันทางนั้นน่ะนะแล้วก็ทีนี้ทิพย์หั้นก็ได้ลงคลิปซองไปคลิปที่น้องส่งข้อความเสียงมาให้ทิพย์หั้นเนาะทิพย์ได้ลงไปแล้วทีนี้พอทิพย์ได้ลงไปแล้วก็พอดีตอนค่ำเนาะตอนค่ำของมื้อวานนี้ก็ได้มีคุณ ทิพย์บ่ขอออกชื่อก็แล้วกันเนาะก็ FC เบาเตียงเนาะที่ว่าเพิ่นประสานงานกับเบาเตียงหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาทิพย์มื้อวานนี้ทาง LINE และก็ทางเพจเนาะเกี่ยวกับว่าที่ Nong Mo จะมาโรงพยาบาลนี่เองพี่น้องก็ได้โทรมาลมกันก็ลมกันด้นเติบเนาะพี่น้องเกี่ยวกับขั้นตอนการรักษา Nong Mo เพิ่นก็อธิบายรายละเอียดให้ทิพย์ฟังเนาะแล้วก็ทิพย์ก็ได้ลมกับ FC อีกที่เพิ่นเป็น FC ทิพย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะพี่น้องก็ลมกันหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะแล้วก็ทิพย์ก็ได้ลมกับ FC คนอื่นกับเคส Nong Mo เพราะว่าทิพย์นี้คือพยายามจะช่วยน้องเนาะแต่ว่าคือทิพย์เคยบอกว่าทิพย์บ่ได้แม่นเจ้าของเคสบ่ได้เป็นคนหลักในเคส Nong Mo เนาะฉะนั้นอำนาจการตัดสินใจหรือว่าในการรักษา Nong Mo นี่แม่นทิพย์เป็นทีม support เนาะบ่แม่นทีมหลักหั้นนะพี่น้องทุกอย่างก็คือต้องผ่านทางเบาเตียงเนาะอยากถามเบาเตียงเนาะสำหรับความคิดเห็นของเบาเตียงนะคิดเห็นจั่งใดกับเรื่องน้องสิมาโรงพยาบาลนี่
อืม ก็ส่วนตัวเพราะว่าข้อยคุยอันคือเห็นที่ข่อยบ่มื้อนั้น
ได้เบิ่งแล้ว
เออๆๆก็แม่นนั่นล่ะเพิ่นบ่ข้อยก็คุยกับเพิ่นส่วนตัวอยู่หลังปิดกล้องแล้วหั้นนะก็ว่ามันก็ชัดเจนหั้นนะคือว่าเพิ่นก็อันน่ะทางนั่นเพิ่นก็รับผิดชอบอยู่หั้นแล้วก็เป็นพี่เขยเลาก็เป็นผู้รับโดยตรงหั้นนะก็เคส Nong Mo นี่ซี้นะมันก็เลยข้อยว่าคือว่าชัดเจนแล้วมีแต่ว่าแล้วว่าเรื่องลงข้อมูลมาหยังน่ะอันบ่ยากมีแต่ว่าทางเพิ่นนี่เพิ่นสิประสานให้มีแต่ว่าถ้ารอมื้อหมอเพิ่นนัดมาไปกวดไปตรวจอีกครั้งหนึ่งหั้นนะก่อนสิผ่าตัดหั้นนะ
โดย
ก็อันน่ะ มีประมาณนี้ ทางเพิ่นว่านะเรื่องนั้นน่ะบ่มาให้เสียเวลาก็ได้เพิ่นว่านะเรื่องจองเพราะว่ามื้อนั้นนั่นทาง Nong Mo เพิ่นก็ไปกรอกไว้เบิดเด้ประวัตินู่นนี่นั่นหั้นน่ะชื่อเสียงอิหยังก็จนมีอันน่ะบัตรโรงหมอแล้วหั้นน่ะ เพิ่นว่าประมาณนี้เรื่องอันแนวอันเดินเรื่องจองคิวอย่างหยังน่ะเพิ่นเฮ็ดให้เบิดแล้วว่าซั่นน่ะ
ก็ได้ปรึกษา FC ว่าควรจะช่วยน้องอีหยังจั่งใดหั้นเนาะก็ FC ก็ เป็นห่วงน้องแล้วพี่น้องก็อยากให้น้องผ่าตัดไวขึ้นเนาะแล้วก็คือแบบว่าอยากให้น้องได้ตรวจร่างกายอิหยังจั่งซี้เนาะ แล้วก็ในตอนดึกๆหั้นพอดีทิพย์ยังมีลมสายเนาะมี Nong Mo เพิ่นได้ประชุมสายมามี Nong Mo แล้วก็อีกหมอคนหนึ่งที่ว่าเพิ่นเป็นหมอฝั่งลาวแต่ว่ามาเรียนอยู่ไทยอยู่ที่แผนกบ่อนเดียวกับ FC บ่าวเตียงเพิ่นทำงานอยู่นี่แหละพี่น้อง ก็เพิ่นได้โทรมาแต่ว่าทิพย์หั้นบ่ได้รับเนาะเมื่อคืนนี้เพราะว่าทิพย์ยังมีลมสายอยู่เนาะมื้อเช้านี้ก็ลมกับ FC อีกพี่น้องคือเรื่อง Nong Mo นี่เราก็ แปลว่าจั่งใด <laughs> ก็พยายามปรึกษา FC เราควรจะเฮ็ดจั่งใดเราควรจะช่วยจั่งใดนะพี่น้องทิพย์ก็ปรึกษากับพี่ FC ที่อยู่ในโรงพยาบาลอีกเนาะก็ทิพย์ก็ได้เล่าสู่เพิ่นฟังเนาะที่ทาง FC บ่าวเตียงได้โทรมาหาทิพย์ที่ได้ลมกันนะพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นทิพย์ก็ ถอยก่อนเนาะก็ให้ทาง ฝั่งพุ่นเพิ่นเป็นคนจัดการก็แล้วกันเนาะทิพย์ก็ถอยออกมาพี่น้อง ก็ทิพย์ก็เลยแบบว่าสิโทรหา Nong Mo เนาะ คันซั้นก็บ่ต้อง Nong Mo ก็บ่ต้องมาแหล้วพี่น้องแต่ว่าทิพย์ติดต่อ Nong Mo จั่งใดก็บ่ได้เนาะ และทิพย์ก็เลยโทรเข้ากลุ่มที่ Nong Mo กับหมอได้ประชุมสายมาหาทิพย์เนาะทิพย์ก็โทรไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังคนที่ทิพย์โทรไปหานี่เป็นหมอคนลาวที่ทิพย์แจ้งนะพี่น้อง ก็คือเพิ่นได้อธิบายเนาะสำหรับขั้นตอนการรักษา Nong Mo แบบว่า FC บ่เตียงแบบว่าอยากให้หมอคนลาวอธิบายให้ทิพย์มันจึงแบบว่าอาจจะสื่อสารกันเข้าใจหลายขึ้นจังซี่นะพี่น้องเพิ่นก็เลยให้ท่านหมอคนนี้ติดต่อมาเนาะมื้อเช้านี้ที่ทิพย์ได้ร่วมกันกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็แจ้งเนาะขั้นตอนรายละเอียดในการรักษา Nong Mo เนาะซึ่ง Nong Mo นี่ได้คิวผ่าตัดในวันที่29อันนี้ก็คือ เป็นการที่เพิ่นได้ลงทะเบียนกันภายในพี่น้องฮู้กันเฉพาะภายในเนาะก็คือแบบว่านัดหมอนัดทีมผ่าตัดประสานงานหมอใหญ่รับรู้เนาะเกี่ยวกับเคสของน้องหมายถึงรับเรื่องไว้อะนะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันแบบว่าได้ลงทะเบียนแบบชัดเจน เต็มที่หั้นน่ะเพราะว่าคือ เพิ่นได้แจ้งว่า ให้ Nong Mo ยืนยันแล้วเพิ่นก็รับรู้แล้วก็ที่นี่ก็ประมาณ1เดือนก่อนที่จะฮอดมื้อผ่าตัดเนาะเพิ่นจั่งสิติดต่อหา Nong Mo ให้ Nong Mo เข้ามาเตรียมร่างกายก็คือมากวดเลือดมาเฮ็ดอิหยังทุกอย่างมาเตรียมร่างกายมาเตรียมความพร้อมทุกอย่างแหล้วพี่น้องแล้วก็จึงสิได้ผ่าตัดหั้นนะซึ่งในการผ่าตัดนี้เพิ่นบอกว่าก็คือ ในขณะที่เพิ่นอยู่นี่ก็คือเป็นคณะทันตแพทย์เนาะทันตแพทย์กับอีกแผนกอื่นที่ต้องช่วยกันในการผ่าตัดนี่มีหลายแผนกนะพี่น้อง จะมีหลายแผนกผ่าตัดร่วมกันหรือว่ามีหลายภาคส่วนเนาะพี่น้องซึ่งภาคส่วนหลักๆเนาะเกี่ยวกับ Nong Mo เพิ่นว่าก็คือเป็นคณะทันตแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับแขวโดยตรงการใส่แขวการศัลยกรรมใบหน้าอิหยังต่างๆเกี่ยวกับแขวนี่ก็คือขึ้นกับคณะทันตแพทย์เนาะถึงว่า Nong Mo จะเข้ามาที่แผนกอื่นหรือว่าจะมาลงทะเบียนอยู่บ่อนอื่นหั้นนะแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเวียกร่วมกับคณะทันตแพทย์และทันตแพทย์นี่เป็นคณะหลักหรือว่าเป็นภาคส่วนหลักที่จะรักษา Nong Mo นั่นเองพี่น้องอันนี้เพิ่นว่ามาแนวนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือแล้วก็เพิ่นว่าถ้าสมมุติว่า Nong Mo นี่ได้เดินทางมานี่ก็สามารถพา Nong Mo เข้ามาหาแผนกเพิ่นได้เนาะแต่ว่าในการเข้ามานี่ก็จะได้เว้าเพียงแบบพูดคุยกันลมกันซื่อๆบ่ได้มีการตรวจร่างกายหรือว่าบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนจั่งใดเลยเนาะเพิ่นก็เลยบ่อยากให้ Nong Mo หันมาเพราะว่ามานี่มันก็เสียเวลาซื่อๆแล้วก็บ่สามารถที่จะลงทะเบียนแบบว่าได้เอกสารมาได้หั้นนะพี่น้องแบบนั้นเนาะก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นอธิบายให้ฟังเนาะก็ค่อนข้างว่าขั้นตอนการรักษาของ Nong Mo นี่มีความซับซ้อนหลายพี่น้องและก็คือที่เว้าว่าคลิปนี้ก็บ่แม่นผู้ที่สามารถตัดสินใจในเคส Nong Mo ได้โดยตรงเนาะฉะนั้นเราก็พยายามช่วยในส่วนที่เราช่วยได้และทิพย์ก็ถือว่าทิพย์ได้พยายามเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องในการที่จะช่วย Nong Mo เห็นหลายคนก็ประสานงานทิพย์มาเนาะแล้วก็ Nong Mo เพิ่นก็ประสานงานมาเนาะแล้วก็ทิพย์กับ FC ทุกคนเนาะก็พยายามช่วยเหลือกันเต็มที่เนาะทุกคนก็ต่างอยากช่วย Nong Mo เนาะพี่น้องก็ฉะนั้นก็มีแต่ว่ารอท่าฟังทาง FC เบาเตียงเพิ่นสิอัปเดตข้อมูลเติมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยืนยันหนักแน่นมาแล้วเนาะสำหรับการที่จะพยายามช่วย Nong Mo ในการผ่าตัดครั้งนี้พี่น้องฉะนั้นสำหรับทิพย์ก็ถือว่าก็สิขออัปเดต Nong Mo ไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องที่เหลือก็มีแต่รอท่าติดตามทางช่องเบาเตียงเนาะก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่คอยสนับสนุนที่คอยช่วยเหลือน้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานยูทูบเบอร์สายบุญของเฮาเฮ็ดคลิปดีๆแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมดีๆต่อไปเนาะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี